เพิ่นเฮ็ดหน่อไม้หน่อไม้ถงเนาะไว้กินเนาะ
อยู่เงินหลายหลาย
เออ อันนี้ก็นั่งกินข้าวอยู่ คนจะจอยดอก เออ <laughs> โอ้เบิ่งพาเข่ากับหังไข่อยู่ใกล้ๆกันเลยพี่น้อง <laughs> เออตามทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ
คนทุกข์เนาะ
เออหม้อแหกแตกกระโปะเออ
คนบ่มีก็แบบ
เออ คนบ่มีหักหน้าหลายได้พี่น้องเฮาชาวลาวนี่เนาะเออหน้าเพิ่นหลายพุ่นน่ะงัวควายเพิ่นเออนี่เนาะเออถือว่ามาฮอดจุดนี้แล้วกลางธงยังสิออกไปพุ่นได้พี่น้องเอ้ยออกลัดธงไปแล้วข้ามธงนาไปหาพวกเกี่ยวข้าวพุ่นเปิดตู้หึมๆอยู่เนาะอ่ะซ้ำนี้ก่อนผู้ดีแวะอ่ามาเถียงนี่เนาะเออเพิ่นกำลังกองเข่าพี่น้องเนาะอ่าถือว่าพุ่นลูกเต้าเราก็กำลังมาพุ่นอยู่ทงนาพุ่นพี่น้องเนาะเออนี่ธงใหญ่พูนเฮาข้ามมาแต่พุ่นได้เนาะข้ามมาแต่พุ่นเกี่ยวมาพี่เนาะนี่เกี่ยวมานี้นี่เนาะอ่าแล้วก็ออกมาใส่นี้ตัวนี้เป็นเถียงกลางธงเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเขาก็มีเฮือนทรงโมเดิร์นเด้เนาะเอ่อปลูกไว้ตามเถียงไร่เถียงนาหั่นแหละเนาะก่อมันหั่นเนาะเอออ่าสวรรค์บ้านนาเฮาก็เลยอ่ามื้อนี้ถือโอกาสมาทางนี้อ่าบ่ได้ไปทางภาคห้วยมื้อนั้นแล้วเนาะอ่ามื้อนี้เฮาก็มาทางนี้เนาะอ่าเครื่องก็ยังหลายอยู่ดอกพี่น้องเนาะเออเครื่องยังหลายอยู่นะแต่ว่าอีกไปอีกธงหนึ่งก็จะจะได้กลับแล้วเพราะว่าอาจจะบ่พอกันเนาะเอ่อถ้าถ้าเฮาใส่หลายก็มันหนักรถเนาะน่าสงสารในรถเนาะเพราะว่ามันหาเงินให้ได้หลายแล้วเนาะอ่าเด้อ่าผู้น้อยกำลังมาเนาะไปเออเด้อืมอ่าบรรยากาศโอ้ยคักเป็นตาออนซ่อนเลยพี่น้องเลยเนาะบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาอืมเด้เพิ่นผูกงัวควายไว้แล้วเนาะเพราะว่าเพิ่นเก็บกู้หมดเลยเด้เนาะเด้มาแล้วพี่น้องทีมงานเพิ่นย่างมาเลียนตามหลังคือเป็ดน้อยนี่ <laughs> เออเออนี่เห็นบ่แม่ใหญ่เพิ่นน่ะนี่เนาะมีแต่ลูกแต่หลานเต็มอยู่อืมอ่าเด้
เด้
อ่าอีหลาเด้ว้าอีหลาคือมากินตัวแพงแท้ลูก
พี่พี่หลากินตัวนี้นี่นี่กินตัวนี้อ่าตัวนี้
เออ อืม
เอาตัวนี้บ่ละเอาตัวละละ
อืมเดินอีหลาซี่เอาเลยซี่ไปเรื่อยๆ
ซี่ไปเลย
<laughs> อืม พอได้ขนมแล้วพากันเมื่อแล้วบัดนี้ <laughs> พูนเถียงอยู่ก็อาเซิงกับต้นไม้พุ่นแหละเถียงเพิ่น นี่คืออีกบรรยากาศอีกเถียงหนึ่งเนาะ เอ่อที่สวรรค์บ้านนามาขายเครื่องเนาะแต่ว่ามันมีตลาดนัดอาจจะบ่มีคนซื้อเนาะ เออก็มันนะเนาะ <coughs> บรรยากาศที่ อ่า สบายสบายพี่น้องเนาะ เอาอย่างบ่เพิ่นอยู่ทงหน้าพุ่นบ่ได้เอาบ่มื้อนี้บ่สงสัยเพิ่นฮะกินหยังกินหยังเพิ่นเฮ็ดเตาถ่านพร้อมได้นี่พี่น้องเอ้ยมีเตาถ่านพร้อมอ่าถือว่าแบบพอเพียงเนาะเพราะว่าไม้ไม้เขายังหลายอยู่เนาะไม้เขา
ฮะ
เถียงหนึ่งตัวนี้ก็เนาะ
เอาหยัง
บรรยากาศเถียงเพิ่นแต่ว่าเขาเกี่ยวข้าวอยู่หลุมพุ่นเนาะเพิ่นใส่ข้าวสูงคันแม่นลมสิแห้งๆนี่โยเบิ่งก็บ่เป็น <laughs> เนาะอ่า ห้าพันกีบห้าพันกีบ
โอ้ยครับ
พูนบ่อนเฮาข้ามมาพู้นๆๆเถียงพุ่นแหละเถียงน้อยๆอยู่พุ่นลีๆพุ่นแหละแล้วก็เกี่ยวมาหันเนาะเป็นธงใหญ่เด้นาแถวนี้ธงใหญ่เนาะเอออันห้าพันกีบอันนั้นน่ะเห็นว่ามีตัดอยู่หั่นแหละนี่มีตัด
จะตัวไหนป่ยนได้บ่
อืมได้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 เปลี่ยนเอานี่หมาน่ารักสองตัวอ่าแถวทั้งเทิงนี่เพิ่นก็เกี่ยวแล้วเรียบร้อยนี่
ตัวไหน
เบิ่งต้นดูแล้วหลายขนาดพี่น้องเนาะต้นดูเพิ่นหลายขนาดได้นี่มีแต่ต้นดูบ่ได้หัวเถียงเพิ่นนี่
เอาไหม
นี่เออขนาดเลยเนาะถือว่าโฮมเย็นดีเนาะนี่ผักกะเลนี่เนาะพี่น้องอ่าอันนี้เส้นทางอ่าเฮามาเนาะอ่าสิลัดลัดโคกตัวนี้เนาะเออลัดโคกตัวนี้แล้วนี่เนาะออกไป พุ่นแหละ แต่ว่าสิสิมาทางนี้เนาะ บ่ได้ไปทางนี้เนาะ อ่าทางหน้ามันเป็นปราสาทเด้พี่น้องเนาะ อ่าปราสาทแต่ว่าเฮาสิมาทางนี้เนาะลัดไปใส่ธงธงตัวนั้นพุ่นเนาะ อ่า อ่าสิสำนั่นก่อนเนาะ เพราะว่า <coughs> เฮาสิลัดไปทางนี้ ลัดไปทางน้อยนี่ออกใส่ธง ธงนาตัวนี้เนาะ อ่ากับสวรรค์บ้านนาเด้อ มาฮอดเถียงตาแหล่ได้บัดนี้ ตาแหล่สิลงมัดเข่า <laughs> นี่ หลานน้อยน้องโบนะ ในสวนมันเขานี่เนาะแล้วก็มีหนองบรรยากาศธรรมชาติปกติพี่น้องเนาะ เอ่อตามท้องไร่ท้องนาคือเก่ากับสวรรค์บ้านนาเด้อ เฮาสิไปเถียงบอนเขาปั่นเข่าเนาะเพราะว่า เขาปั่นเข่าอยู่หั่นเนาะ เออเพิ่น เนาะ อ่าเถียง ลูกค้าประจำคือกันเนาะ เออเขาปั่นเข่าอยู่ อืม เนาะ เด้อเขาปั่นเข่าอยู่เนาะ เออ ไผก็ย่านฝนแล้วก็ปั่นเขาเนาะ แล้วก็เถียงเขาอยู่นี่เนาะเออเขาสิ ส่วนหลายเขานอนนาเป็นประจำซุมนี้เนาะ เออ สิบพันลูกสิบพันนะเนาะ เอาหยังเพชร เออให้แม่โตใจของโตกะตัวน่ะหลานน้อยกะเนาะ เพิ่นปั่นเข่าเนาะ กองนี่จักสิได้เท่าไรได้นาสิบสองไห้ได้นี่ได้ เออ อ่าสอบนี่ สอบใหญ่ไอ้ลิพี่น้องเลย นี่ เนาะ สามสอบเลยเด้นี่ โอ้ สอบสอบนี่สุดยอดเลยนี่เนาะสอบ สอบอยู่พี่น้อง ฮะ ไปก่อนบัดนี้ คอกหมูเพิ่นออกมาลัดธงมาทางนี้พอดีมาซอดอ่าบ้านอ่าห้วยเหมาเนาะแนมเห็นลิบลีเพิ่นถือว่าบ้านห้วยเหมาเนาะเนาะมีหลักสัญญอกสัญญาณ แต่ว่าเฮาบ่ได้ไปทางนี้เฮาสิสิมาทางพี่พี่น้องเนาะออกลัดธงไปหาปลาส้นข้าวเกี่ยวเขาอยู่พี่เนาะอ่าพี่น้องเขาเกี่ยวเขาทางพี่เนาะอ่ะไปกันต่อพี่น้องมาฮอดนาตาอึ่งเด้อพี่น้องเนาะบาทนี่เนาะเออมาซื้อซอยตาอึ่งพ่อมาโกยเนาะ <laughs> เอออันนี้กับบรรยากาศเขากำลังเกี่ยวเข่าพี่น้องเนาะเออสามสี่ไร่นี่ประมาณห้าหกสิบสอบผมก็บ่จักเนาะอืมมีสวนมันพร้อมเอออ่าน้ำหวงน้ำหวานก็มีเนาะข้าวต้มขนมข้าวปุ้นข้าวปาดของอ่าพ่อใหญ่สวรรค์บ้านนานาเพิ่นอุดมสมบูรณ์คือหยังนี่พี่น้องมีฮอดผักขะหมอกขะเม็กพุ่นเด้นี่เห็นบ่เออผู้ใดอยู่ต่างประเทศประเทศนะบ่เคยกินผักขะเม็กมาได้พี่น้องชาวลาวเฮาอยู่ฝั่งอ่าต่างประเทศประเทศนี่นะผักขะเม็กนี่พี่น้องงามๆเลยนะกินกับป่นกบป่นเขียดเออสมผักก็มีอืมอ้าวอันนั้นก็แม่ใหญ่อึ่ง
ได้พอได้
อืม <laughs> อันนั้นแม่ใหญ่จอยอ่าอันนี้เพิ่นก็นั่งกินในห่มได้เออเออพี่น้องเฮาบัดนี้ก็ทางสวรรค์บ้านนาสิขึ้นพุ่นแล้วธงใหญ่พุ่นแล้วไปหาจานก้อนเพิ่น
อืม
บ่ทันได้เอาลงได้สัมภาษณ์เพิ่นได้
แม่
อืมอืมถ้า
กินบ่
เอาหยังอีหล่ะนี่แม่ยายอ่าแม่เฒ่าเพิ่นอยู่กับหลานเด้อ่าเขาลงเกี่ยวเขาหน้าตัวเฮาผ่านมาเมื่อกี้นี่แหละ
มามา
เนาะ เด้อืม
สิเอาหยังนะเพิ่นอืออืออือ
อืม อืมได้แม่เฒ่าเพิ่น
แม่มันไปตลาด
เออเพิ่นอยู่เถียงกับหลาน แม่เพิ่นไปตลาด
อันนั้น
นี่บรรยากาศดีฮะ
ไปชื่อใดน้ำช่างใดตาย
อืม
ปลูกผักปลูกหมี่เด็กเลย
เออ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 